สวัสดีครับ ผมติ๊ก และนี่คือ Channel Soul Flow Guidance ช่องที่จะมาชวนคุณคุยในเรื่องของดวงนะครับ และเป็นการดูดวงในรูปแบบของ General Reading หรือเป็นการดูแบบทั่วๆไปนะครับ ก็อยากจะเป็นการชวนคุย แล้วก็ฟังแต่เป็นเพียงแนวทางนะครับ อย่าไปจริงจังกับความทำนายมากนัก แต่ผมรับรองว่าผมจริงจังกับการทำนายให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนครับ ก็เพื่อหวังถ้าจะให้ทุกท่านเนี่ยได้พบกับคำตอบที่ต้องการนั่นเอง ก็ในคลิปนี้ก็อาจจะต่างไปสักเล็กน้อยนะครับ จากคลิปที่ผ่านมานะ เพราะว่าผมจะทำไปเปลี่ยนรูปแบบของตารางเวลาของคลิปสักหน่อยหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปในช่วงเวลาของเดือนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคมนะครับ ของชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนนะครับ ที่จัดแบบนี้ก็เพราะว่าพอดีผมอะทำงานประจำนะครับ ก็เลยมีเวลาค่อนข้างน้อย แต่ว่าอยากจะปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะนำเสนอคอนเทนต์แบบอื่นบ้างนะครับ ก็เลยต้องขอปรับเรื่องของตารางเวลาคลิปสักเล็กน้อยนะ แต่ว่าในส่วนของคำถามโบนัสนะครับสำหรับคลิป สิบสอง ราศีแบบนี้นะครับก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะ สามารถที่จะ พิมพ์คำถามนะครับ ลงมาในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ แต่ว่าอยากจะให้อ่าน รายละเอียดหรือ description ข้างใต้คลิปสักเล็กน้อยก่อนนะครับ มันจะมีกรอบกติกาในการตั้งคำถามเอาไว้ ถ้าเกิดว่าคำถามที่ส่งเข้ามานั้น อยู่นอกเหนือจากกรอบกติกาที่วางไว้เนี่ยอันนี้ผมขออนุญาตที่จะไม่ตอบเลยนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ การตอบคำถามแบบนี้เนี่ยนะ ผมทำเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ ถ้าใครที่ดูแล้วอยากจะร่วมอนุโมทนาก็อย่าพิมพ์พิมพ์คำว่าสาธุข้างใต้คลิปนะครับ เพื่อผมจะได้ทราบว่าคุณมาร่วมอนุโมทนาบุญ การร่วมอนุโมทนาบุญก็คือการร่วมยินดีในบุญนะครับ ผมทำบุญแล้วคุณมาร่วมอนุโมทนาก็เท่ากับบุญคุณก็ได้บุญนั้นเช่นกันครับ ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับ ก็คลิปนี้นะสิบสอง ราศีนะอันนี้จะเป็นของชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนนะครับ อันนี้แล้วแต่เราจะเรียกนะ ในช่วงเวลาของเดือนตุลาคม พฤศจิกายน แล้วก็เดือนธันวาคมนะครับ เป็นช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีแล้วนะ ถ้าคลิปถัดจากนี้ก็จะเป็นคลิปที่พูดถึงภาพรวม overview ของดวงคุณในปีหน้านั่นเองนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ่าสำหรับภาพรวมของชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนในช่วงสามเดือนนี้นะครับ ต้องบอกว่าเหมือนช่วงเวลานี้ชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนนะครับ คุณมีปัญหาในเรื่องของการจัดการเงินในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่จริงๆต้องบอกว่ามันเหมือนกับถ้าถ้าจากที่ผมเห็นเนี่ยมันเหมือนกับคุณเนี่ยเพิ่งจ่ายเงินก้อนโตซื้ออะไรบางอย่างเพื่อสนองนิดคุณไปนะครับ แล้วมันเลยทำให้ในเรื่องของการใช้เงินของคุณค่อนข้างมีปัญหานะครับ และในช่วงเวลานี้อ่ามันเหมือนจะมีเรื่องบางอย่างเข้ามาให้คุณจะต้องตัดสินใจเลือกนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของการที่ว่า ตัวหนี้สินตัวนี้อาจจะต้องเหมือนกับสละอะไรบางอย่างนะครับเพื่อไปแก้ไขปัญหาหนี้สินนี้ออกไปนะครับเรื่องของการเงินของคุณจะเป็นเมนหลักในช่วงของสามเดือนนี้เลยนะต้องบอกว่าอยากจะให้ใส่ใจในเรื่องของการหมุนเงินให้ดีนะครับแล้วก็การตัดสินใจคุณจะต้องบนยากทุกทุกย่างก้าวที่เกิดขึ้นตลอดเวลาเนี่ยนะครับจะต้องใช้เงินอย่างเอ่อเรียกว่าเหมาะสมที่สุดก็แล้วกันนะครับผมจะไม่ใช้คำว่าประหยัดนะการใช้คำว่าประหยัดเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่หนทางการแก้ปัญหาเรื่องเงินที่เหมาะสมนะครับการที่จะเวลาที่เรามีปัญหาเรื่องเงินนะก็จะคือเราจะต้องบริหารจัดการเงินเราให้ดีแล้วก็ทางออกที่ดีก็คือการจะต้องหาเงินเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าทำได้นะแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องบริหารเงินตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ ดังนั้นในในในภาพที่เห็นเลยตอนนี้ก็คือเหมือนกับคุณนะต้องเนื่องจากปัญหาจากการตัดสินใจของคุณที่ซื้ออะไรบางอย่างมาแล้วนะครับมันเลยทำให้คุณน่ะ ต้องตัดสินใจแก้ปัญหาเรื่องของการเงินในช่วงสามเดือนนี้ นะและเป็นการตัดสินใจนี้อย่างที่บอกว่าต้องตัดสินใจบนหลักเหตุและผลและก็การคิดที่ถี่ถ้วนรอบคอบแล้วนะครับถึงจะทำให้ช่วยให้คุณเนี่ยผ่านพ้นปัญหาไปได้นะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าคุณได้ไพ่เป็น Magician อันนี้กับ Wheel of Fortune ขึ้นมานะครับ คือต้องบอกว่าในภาพรวมของดวงชะตาของคุณนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแค่จังหวะตรงนี้มันเป็นจังหวะหนึ่งในชีวิตที่เหมือนกับมีเรื่องพีคๆเข้ามาและเราก็ต้องใช้เวลาในการแก้ปัญหานะครับแต่คุณได้ Magician ขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกชัดเจนเลยว่าคุณเป็นคนที่เรียกว่ามีความสามารถในการแก้ปัญหา ได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ปัญหาที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะบางคนอาจจะอย่างเป็นเรื่องของการจัดจัดการปัญหาในเรื่องของการใช้เงินหรือบางคนคุณอาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณน่ะเอาเงินน่ะไปช่วยคนอื่น นะเช่นมันมีคนมาขอความช่วยเหลือมีคนมายืมเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วคุณก็ตัดสินใจช่วยเขาไปมันทำให้เกิดความยุ่งยากเกิดขึ้นนะ แล้วก็เรียกว่าเหมือนกับคุณก็ต้องต้องใช้ความสามารถของคุณน่ะไปช่วยเขาแก้ปัญหาในจุดนี้ด้วยนะจะทำให้ หลายๆสิ่งหลายอย่างตรงนี้มันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับในช่วงสามเดือนนี้นะจะมีโอกาสใหม่ๆบางอย่างเข้ามานะครับบางคนอาจจะเข้ามาในรูปแบบของโอกาสช่องทางอะไรบางอย่างให้คุณเช่นบางคนอาจจะได้ไปต่างประเทศนะครับหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณน่ะ ได้ไปรู้จักกับสถานที่ใหม่ๆโอกาสใหม่ๆช่องทางการงานหรือว่า รูปแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับถ้าเป็นการอยู่อาศัยก็คือเหมือนกับไปเจอช่องทางที่อยู่อาศัยใหม่ๆที่ดีที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นคนที่เจอเจ้าของธุรกิจส่วนตัวคุณอาจจะได้เจอสถานที่ที่เอ่อเรียกว่าเหมือนกับเป็นที่ดินน่ะและสามารถที่จะเก็งกำไรได้อะไรแบบนี้นะครับเกิดขึ้นนะแล้วก็ก็คำแนะนำก็คืออยากจะบอกว่า ในเรื่องของการเงินคุณยังคงต้องวางแผนให้รอบคอบนะครับเพราะว่ามันยังมีผลเอฟเฟกต์มาจากช่วงเวลาที่ผ่านมาที่คุณตัดสินใจไปแล้วอยู่แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือโอกาสที่เข้ามานั้นนะครับถ้าคุณพิจารณาว่าดีแล้วก็คว้าไว้ได้เลยนะมันจะเป็นการเริ่มต้นที่ใหม่นะครับแต่แล้วก็เป็นการเหมือนกับเปิดช่องทางใหม่ๆเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวคุณเองด้วยนะครับ ในเดือนช่วงเวลาสามเดือนนี้นะจะเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของคุณค่อนข้างที่จะโลดโผนพอสมควรเลยนะเพราะว่าในสามเดือนนี้ ใครที่เหมือนกับมีทักษะในการทำงานเก่งกาจหรือว่าทักษะในการเรียนนะครับหรือว่าทักษะในการที่คุณน่ะเป็นนักวิจัยค้นคว้าเสาะหาคำตอบอะไรแบบนี้นะครับ ช่วงเวลาสามเดือนนี้คุณจะได้แสดงความสามารถเหล่านี้ออกมาอย่างเต็มที่ซึ่งในการแสดงครั้งนี้มันไม่ใช่การแสดงเพื่อให้โลกเห็นนะแต่เป็นการแสดงเพื่อให้ตัวคุณน่ะสามารถที่จะจัดการปัญหาสิ่งต่างๆ หรือว่าอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยให้มันผ่านไปได้นะครับแล้วคุณเป็นคนที่มีความสามารถคุณผ่านมันได้แน่นอนนะครับและต้องบอกเลยว่าตรงนี้มันเหมือนเป็นช่องทาง อาจจะฟังดูแล้วเหมือนแบบเอ๊ะมันเป็นปัญหายุ่งยากหรือเปล่านะครับแต่มันเหมือนเป็นช่องทางหรือเป็นเส้นทางที่จักรวาลเนี่ยกำหนดมาให้คุณต้องเดินไปนะครับการที่คุณเดินผ่านเส้นทางนี้ไปนะ มันก็จะทำให้คุณมีการเติบโตนะครับแล้วก็พร้อมที่จะรับโอกาสใหม่ๆในอนาคตคือก็คือปีหน้าเนี่ยที่จะเข้ามานะครับดังนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในเดือนนี้หรือในสามเดือนนี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้จัดการทุกอย่างด้วยความสามารถให้เต็มที่ให้มากที่สุดคุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากประสบการณ์ตรงนี้แล้วคุณก็จะได้กลายใช้ประสบการณ์นี้มาเป็นรากฐานให้กับตัวคุณเองในอนาคตได้นั่นเองนะครับ เรียกว่า ในเรื่องของปัญหาส่วนตัวเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับมีแต่เรื่องของปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการเงินแล้วก็ในเรื่องของการที่คุณเนี่ยจะเจอกับเส้นทางที่คุณจะต้องมีการพัฒนาตัวพัฒนาตนไปสู่เส้นทางใหม่ของคุณหรือว่าเส้นทางเขาเรียกว่าเหมือนเป็นประตูบานใหม่ที่คุณจะได้เดินไปนะครับถ้าบางคนที่ไปเริ่มต้นใหม่ในประเทศใหม่นะครับไปย้ายประเทศไปเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องมีการฟันฝ่ามีการปรับตัวอยู่พอสมควรมีในเรื่องของการที่คุณจะต้องหางานหรือว่าในเรื่องของการที่คุณจะต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้กลายเป็น ได้ประชากรที่สามารถทำงานในประเทศนั้นได้ได้นั้นๆได้อะไรแบบนี้นะครับ โอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนนะครับเรื่องของการงานในช่วงสามเดือนนี้เป็นยังไงบ้างเรามาดูกันครับ โอ้โหสามดาบมาก่อนเลยนะครับ อ่า โอ้มี Wheel of Fortune มาด้วยโอเค นะครับมีหกคทา มี Knight of Cup นะครับมีเก้าดาบ อ๋อผิดด้านนะครับ แล้วก็ แปดเหรียญนะครับ ก็ เรียกว่าจริงๆตรงนี้พื้นดวงของภาพรวมของทั่วไปของดวงของคุณกับดวงของการงานการเงินของคุณเนี่ยสอดคล้องกันนะครับ ก็เรื่องจากปัญหาที่คุณ ใช้เงินนะครับมากกว่าที่คุณจะรับไหว หรือตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันทำให้เกิดความยุ่งยากในภายหลังได้นะครับ มันเกิดขึ้นแล้วนะแล้วก็จบลงไปแล้วนะครับบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนเก่าในเรื่องของการเงินนะครับหรือว่าบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณจะต้องไปจ่ายภาระหนี้สินหรือว่าจ่ายหนี้ให้กับคนในครอบครัวของคุณนะครับตรงนี้ก็คือมันผ่านไปแล้วเนาะเราก็ต้องเดินหน้านะครับคุณได้ไพ่เป็น Wheel of Fortune and Six of Wands นะครับหรือหกคทานะนั่นแปลว่าอุปสรรคที่คุณเคยเจอมานะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาในเรื่องของการงานการเงินมันจบลงแล้วนะครับตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังฟื้นตัวแล้วด้วยความที่คุณเองเนี่ยหลายๆท่านนะครับเป็นคนที่มีความสามารถในการหาเงินได้หลายช่องทางนอกจากงานประจำนะครับอาจจะมีรายได้เสริมเพิ่มเติมหรือว่ามีช่องทางใหม่ๆเข้ามาถ้าบางคนที่เป็นฟรีแลนซ์นะครับก็จะมีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเข้ามาในช่วงเวลานี้เพื่อทดแทนจากรายได้ของคุณที่เสียไปนะหรือถ้าบางคนที่บอกว่ากำลังย้ายไปสู่ต่างประเทศนะครับช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเอ่อเรียกว่า หางานหลายๆช่องทางนะครับเหมือนเป็นการค้นหาตัวตนของตัวคุณเองนะครับเพราะการที่คุณย้ายประเทศใหม่ไปเริ่มต้นใหม่เนี่ยนะครับมันเหมือนกับการที่ดวงชะตาของคุณน่ะ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปนะจากการย้ายถิ่นที่อยู่จากที่เดิมที่รักที่เคยอยู่ที่เกิดที่เราจากมาเนี่ยไปสู่อีกสถานที่หนึ่งมันเหมือนเป็นการที่ตายแล้วเกิดใหม่ในทางดวงชะตานะครับมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับคุณเนี่ยต้อง อ่ารวบรวมความสามารถรวบรวมหนทางที่คุณจะอยู่ในที่ใหม่เนี่ยแล้วก็มองว่าอ่าเนี่ยคุณเหมาะสมกับสิ่งไหนสิ่งไหนที่คุณชำนาญสิ่งไหนที่คุณทำได้ นะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องเรียกว่าถ้าคุณนับถือพุทธนะครับแนะนำว่าอยากจะให้นั่งสมาธิแต่ถ้าคุณไม่ได้นับถือพุทธก็ไม่เป็นไรนะนะครับศาสนาคริสต์ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า meditation นะครับหรือศาสนาอื่นๆก็เหมือนกันนะครับการนั่งสมาธินั้นนะครับนอกจากในเรื่องของทางศาสนาพุทธแล้วเนี่ยโดยทั่วไปมันคือการช่วยให้คุณเนี่ยมีสติที่มั่นคงมีสภาวะจิตใจที่นิ่งและสามารถที่จะคิดแก้ปัญหาสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์กันมาแล้วนะดังนั้นนะครับในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องทุ่มเทความสามารถอะไรต่างๆของคุณเนี่ยเต็มที่คุณต้องใช้สมาธิค่อนข้างมากดังนั้นนะครับหาเวลานั่งสมาธิเพื่อให้คุณเนี่ย มีความนิ่งมีสติสัมปชัญญะสัมปชัญญะที่ดีในการแก้ปัญหานั่นเองนะครับ ก็ช่วงเวลาแรกมันอาจจะเป็นเหมือนกับยาขมที่คุณจะต้องฟันฝ่าไปให้ได้สักหน่อยนะครับอาจจะรู้สึกเหนื่อยอาจจะรู้สึกท้อนะครับแต่คุณจะผ่านมันไปได้แน่นอนนะครับคุณได้ใบสรุปสุดท้ายเป็นแปดเหรียญนั่นแปลว่าสิ่งที่คุณทำในเวลานี้มันกำลังสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณเองในอนาคตนะครับดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงสามเดือนนี้พยายามสู้ให้เต็มที่นะครับมันคือรากฐานที่สำคัญสำหรับความรุ่งโรจน์ของคุณในอนาคตแน่นอนนะ โอเค ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับ สำหรับความรักของชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนนะครับกลุ่มแรกเลยก็คือคนโสดคนโสดที่ยังไม่มีใครนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง โอเค จากภาพที่ออกมานะครับต้องบอกว่าสำหรับคนโสดเนี่ยอยากจะแนะนำว่าในช่วงเวลานี้นะครับคุณอาจจะ เอาเวลาไปทุ่มกับงานดีกว่าเพราะว่าภาพรวมเนี่ยคือต้องบอกว่าดวงความรักของคุณในช่วงนี้นะครับมันเป็นอะไรที่เรียกว่าเหมือนกับ ยังไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับการที่ช่วงเวลานี้ ถ้าคุณเอาเวลาไปชุ่มกับงานนะครับคุณก็จะไม่ได้ในช่วงเวลาที่ดวงความรักมันไม่ได้แข็งแรงมากนักเนี่ยมันก็จะเหมือนกับก็จะผ่านไปไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรเข้ามานะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าช่วงเวลานี้คุณอยากจะต้องการใครสักคนนะครับก็ขอแค่คุยเพื่อให้รู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยหรือว่าทำให้รู้สึกดีก็พอนะครับอย่าเพิ่งไปหวังจริงจังมากนักเพราะว่าการที่คุณจะจริงจังในช่วงเวลานี้ อาจจะได้ผลลัพธ์ออกมาที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่จะทำให้คุณเจ็บเสียเปล่าๆนะครับดังนั้นนะถ้าเกิดว่าในช่วงเวลานี้คุณสนใจใครหรือว่ามีโอกาสได้พูดคุยกับใครซึ่งมีแน่แหละนะครับคุณจะได้มีโอกาส มีคนเข้ามาพูดคุยได้ คบหาหรือว่า เรียกว่าเหมือนไปทานข้าวด้วยกันไปดูใจกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนักนะครับ ถ้าคุณกำลังคุยกับใครอยู่แล้วคุณรู้สึกจริงใจ อยากจะได้คนนี้ชอบคนนี้นะครับ ก็แนะนำว่าในช่วงของสามเดือนนี้เหมือนคุยไปเรื่อยๆก่อนนะครับค่อยๆก่อตัวค่อยๆก่อสร้างความก่อร่างสร้างตัวในเรื่องของความสัมพันธ์ทีละนิดทีละนิดอย่าไปเร่งอย่าไปรีบร้อนนะครับให้เวลาเขาคิดให้เวลาเขาได้มองหาอะไรเข้าที่ดีๆให้ตัวเขานะครับแต่ในช่วงเวลาที่เขามองหาอะไรดีๆเข้าให้ให้กับตัวเขาคุณก็จะต้องเหมือนกับทำตัวว่าเป็นสิ่งดีๆให้กับเขาในชีวิตเขาด้วยนะครับอาจจะดูเหมือน ง้อเขาสักหน่อยแต่ว่าอันนี้ก็ ก็คือว่ามาเพื่อให้เพียงให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะครับคือ มันไม่ได้เสียนะครับดวงความรักของคุณไม่ได้เสียแต่มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะที่คุณจะ เข้าไปสานสัมพันธ์และตกลงเป็นแฟนกันอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าไพ่คุณได้เป็นควีนเป็นราชินีคทาแล้วก็ Emperor นะครับ นั่นหมายความว่าในเกมความรักนี้คุณยังคุมเกมได้อยู่ แต่มันเป็นจังหวะที่ไม่ควรจะรุกมากเกินไป มันเป็นจังหวะที่คุณควรจะเหมือนกับ เรื่อยๆ คอย support คอยดูแลอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณรุกมากเกินไป มันก็อาจจะทำให้สุดท้ายแล้วคุณได้ใบเป็นเอามาเป็น Tower นะครับ อาจจะทำให้เขาไม่โอเคและจบความสัมพันธ์ได้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ สำหรับคนโสดที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเวลานี้เรามาดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนโสดที่ความความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเวลานี้นะครับ ก็ขอแนะนำว่า ในช่วงสามเดือนนี้นะครับ คุณกลับมาดูแลตัวเอง healing ตัวเองดีกว่านะ เพราะว่าในช่วงเวลานี้นะครับ ดูเหมือนว่าความรักที่คุณทุ่มเทมาตลอดเนี่ย มันจะมีอีกคนหนึ่งที่มาทีหลังนะครับ เป็นมือที่สามที่มาแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าเหมือนกับเขาอะสามารถสร้างคะแนนนิยมกับคนที่คุณดีลอยู่ด้วยเนี่ยได้มากพอสมควรเลย เหมือนเป็นคนใหม่ที่มาแล้วถูกใจมากกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ ถ้าคุณเนี่ยกลับมาดูแลตัวเองนะครับ healing ตัวเองนะก็อาจจะมีโอกาสที่คุณจะได้พบเจอคนใหม่ที่ดีกว่าคนที่คุณดีลอยู่ในปัจจุบันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าเออไม่ได้อะอยากจะอยู่กับคนนี้หรือว่าฉันชอบคนนี้มากหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็แนะนำว่า ให้คอยดูสถานการณ์ไปก่อน ดูท่าทีไปก่อนนะครับ คือคนที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะมีความถูกใจมากกว่าก็จริงนะครับ แต่อันนี้ผมพูดก่อนนะ ผมไม่ได้ให้ความหวังนะ มันขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณเนี่ย จะเรียกว่าเหมือนกับมีความสามารถแค่ไหนนะครับ ก็คืออาจจะถ้าคุณมีเป็นคนที่รู้คุณมั่นใจว่าคุณสามารถคุมเกมได้ ก็คอยดึงเกมไว้ อย่าให้ฝั่งนั้นเนี่ยสามารถที่จะเหมือนแบบอ่า ไปจนถึงสุดเส้นชัยได้อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือเหมือนค่อยๆดึงเกมไว้เพื่อให้ผ่านพ้นช่วงสามเดือนนี้ไปก่อน ถ้าคุณสามารถที่จะค่อยๆ เลี่ยงเลี้ยงนะครับ หรือดึงเกมหรือประนีประนอมหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย เพื่อให้ อีกคนนึงเนี่ยเขาไม่ได้มีแต้มเหนือกว่าคุณมากไปกว่านี้นะครับ แล้วผ่านพ้นช่วงสามเดือนนี้ไปได้ทุกอย่างก็อาจจะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าในช่วงเวลานี้ถ้าคุณไม่มั่นใจจริงๆว่าคุณจะเอาชนะมือที่สามคนนั้นได้เนี่ย คุณอาจจะต้องปล่อยคนนี้ไปนะครับ ก็ต้องทำใจนิดนึงเนาะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ การที่คุณปล่อยคนนี้ไปแล้วคุณน่ะกลับมารักตัวเองนะครับ มันจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้คุณได้พบเจอกับคนใหม่ที่ดีกว่า คุณได้สุดท้ายคุณได้ King of Cup นะครับ หรือราชาถ้วย นั่นแปลว่าถ้าคุณกลับมาดูแลตัวคุณเอง กลับมา ดูแลเสื้อผ้าหน้าผม กลับมาดูแลสภาวะจิตใจของคุณ คุณจะกลายเป็นคิงนะครับ กลายเป็นคิงที่มีเสน่ห์ แล้วก็สามารถที่จะดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่มีคู่นะครับ เป็นยังไงกันบ้าง โอ้ไพ่ออกมาดีนะครับ สรุปสรุปสุดท้ายคุณได้เป็น Magician นะครับ คือต้องบอกว่าในช่วงเวลาของคนที่มีคู่ที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะเหมือนกับมีปัญหา เอ่อ ปัญหากันอยู่บ้างนะครับ ปัญหาก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กถ้าทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันแย่ หรือว่าความสัมพันธ์มันรู้สึกห่างเหิน บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่แบบไม่ว่าคุณจะคุยอะไรกัน แล้วมันก็เกิดการทะเลาะกันอยู่ตลอดเลยนะ หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่เหมือนกับ คุณทำอะไรคุณก็ไม่ มันก็ไม่ถูกใจเขาอะแล้วเขาดันไปถูกใจคนอื่นมากกว่า มันเลยทำให้เหมือนกับความสัมพันธ์คุณเนี่ย มันเรียกว่ายังไงดีนะ มันกระท่อนกระแท่นน่ะ มันไม่ได้แบบว่าไป ได้ดีสักเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่ในเดือนนี้จะเปลี่ยนไปนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนนี้ขอโทษทีสามเดือนนี้นะ สามเดือนหลังจากนี้นะครับ มันเหมือนกับคุณทั้งคู่อ่ะ จะเริ่มกลับมา พูดคุยกันและนั่งทบทวนกันถึงปัญหาที่ผ่านมาว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการเปิดใจคุยว่าคุณทั้งคู่จะแก้ไข สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นได้ยังไงนะครับ ไพ่ขึ้นมาว่าคุณจะต้องเรียกว่าเหมือนกับมองโลกในแง่ดีแล้วก็ลองกล้าที่จะให้โอกาสคู่ของคุณนะครับ ในการปรับปรุงแก้ไขนะถ้าเขาบอกว่าเนี่ยเขาอยากได้โอกาสอยากลองเสี่ยงอยากลองเสี่ยงดูในการที่จะเหมือนกับแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นอีกสักครั้งเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะครับ มันไพ่มันก็ขึ้นมาว่าดีจะดีมากเลยถ้าคุณให้โอกาสเขาแล้วก็ปรับปรุงแต่คำว่าให้โอกาสเนี่ยหมายความว่าเขาต้องปรับปรุงตัวจริงๆนะถ้าบอกว่าคุณให้เขาไปแล้วแล้วเขาก็ยังนั่งเฉยๆไม่ทำอะไรไม่เกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็ก็ไม่สมควรให้โอกาสแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกเขาอะคุยกับเขาให้เข้าใจว่าเนี่ยคือการให้โอกาสที่เขาจะต้องแสดงให้เห็นพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าเขาจะมีการปรับปรุงตัว นะครับ แล้วเขาทำอย่างนั้นจริงๆนะนี่ก็คือการที่คุณเนี่ยให้ทั้งโอกาสเขาแล้วก็ให้โอกาสตัวเองในการได้พบกับความรักที่ดีนะครับคุณได้นะคุณได้เก้าถ้วยแล้วก็ Magician นั่นแปลว่าในการที่คุณให้โอกาสเขาในครั้งนี้นะครับ มันจะเป็นผลที่ดีมากในเรื่องของความสัมพันธ์ทำให้คุณเนี่ยทั้งคุณทั้งคู่กลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอีกครั้งแล้วก็มีโอกาสที่จะเดินหน้าสู่ประตูวิวาห์ด้วยกันได้เลยนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ในช่วงสามเดือนนี้นะแต่หมายถึงว่าความสัมพันธ์มันดีขึ้นพัฒนาขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งแล้วนะครับถ้าคนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันก็ใกล้เคียงถึงจะถึงจุดที่จะแต่งกันเลยนะครับแต่ถ้าคนที่แต่งงานกันอยู่แล้วนะครับความรักของคุณมันจะเหมือนกับ เอ่อเรียกว่าเหมือนกับช่วงเวลาที่ผ่านมาถ้ามันมีปัญหาเนี่ยมันเหมือนเป็น ภาพเบลอๆนะครับที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ แล้วพอคุณมีการปรับเปลี่ยนกันมีการพูดคุยกันมีการแก้ไขกันนะครับมันจะกลายเป็นภาพความรักที่มีความชัดเจนในเรื่องของความสุขนะครับและความสมหวังในชีวิตคู่ของคุณทั้งคู่เลยนะครับก็ขอให้ผ่านตรงนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูกันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะครับเทวดาที่รักษาตัวคุณนะครับเทวดานางฟ้าที่รักษาตัวคุณและจักรวาล มีคำแนะนำอะไรอยากจะบอกกับชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนบ้างนะครับ ในช่วงสามเดือนนี้นะเรามาดูกันครับ Slow and steady win the race นะครับ Nothing will come into this situation. If you believe นะครับ โอเค สำหรับคำแนะนำนะครับที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีให้คุณนั่นก็คือว่าในช่วงเวลานี้ในเรื่องของทั้งการงานและความรักนะครับของทุกคนที่ผมพูดมาถึงกล่าวมาถึงก่อนหน้านี้เลยนะครับ คือทุกอย่างเนี่ยไม่จำเป็นต้องเร่งนะทุกอย่างเนี่ย แค่ขอให้คุณมีสติ นะครับพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเดินไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าแบบมั่นคงนะไม่ต้องเร่งนะครับพยายามค่อยๆเดินไป ดูทุกอย่างเขาเรียกว่าถ้าเป็นเรื่องของการงานก็คือต้องเดินไปอย่างรอบคอบการเงินก็เหมือนกันก็ต้องมีความรอบคอบในการลงทุนมีสติคนอื่นจะเร็วแค่ไหนคนอื่นจะรวยก่อนหน้าคุณยังไงไม่สำคัญครับตอนนี้คุณกำลังแข่งกับตัวของคุณเองถ้าคุณทำทุกอย่างด้วยความมีสติความก้าวหน้าจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องของความรักก็เช่นกันนะครับถ้าคุณที่คิดว่าคุณจะต้องแข่งกับคู่แข่งหรือมือที่สามหรือใครก็ตามที่เข้ามานะครับในเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่ควรเรียบร้อนไม่ไม่ใช่เวลาที่ควรรีบร้อนนะครับมันควรเวลาที่เป็นเวลาที่คุณเนี่ยจะก้าวไปแต่ละก้าวต้องใช้สตินะครับแล้วคุณจะสามารถแก้ปัญหาและสุดท้ายก็จะสมหวังได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะครับมันก็จะประกอบกับไพ่ใบนี้พอดี Nothing will come in this situation ไม่ต้องรีบนะช่วงเวลานี้คุณรีบไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับสู้เดินไปอย่างช้าๆและมั่นคงนะครับเดินไปอย่างสง่าผ่าเผยทุกอย่างที่เข้ามาเราก็แก้ปัญหาด้วยความเป็นมืออาชีพของเราด้วยความเก่งของเรานะครับค่อยๆเดินไปค่อยๆพัฒนาฝีมือตัวเองไปและสุดท้ายนะครับ if you believe นะครับทุก achievement ที่คุณต้องการทุกความสำเร็จที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานการเงินหรือชีวิตของคุณคุณก็จะได้ประสบความสำเร็จ นั่นเองนะครับ โอเคก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับดวงชะตาของชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนประจำเดือนตุลาพฤศจิกาและธันวาหรือไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะครับคลิปถัดไปที่จะเจอก็จะเป็นภาพรวมของปีหน้าของคุณแล้วนะครับ ก็ขอให้ช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนนะครับ ตัดสินใจทุกอย่างออกมาได้ดีแล้วก็มีโชคลาภเข้ามาหาคุณนะครับแล้วก็ความรักก็ เดินเกมไปได้อย่างดีไปได้เรื่อยๆอุปสรรคทั้งหลายก็ขอให้มันจบลงภายในปีนี้นะครับมีความก้าวหน้าทางด้านอาชีพมากๆนะครับ แล้วคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ